แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่สองร้อยยี่สิบเจ็ด เพียงผู้เดียว เฟิงเฉินอยู่คงไม่คิดว่าองค์ชายใหญ่ส่วนเทียนฉีจะให้คนมาส่งของให้นางหลังจากที่ตกใจอยู่ครู่หนึ่งยี่หลินก็เอ่ยเตือนนางขึ้นมาว่าคุณหนูใหญ่ไม่ว่าอย่างไรก็ควรเชิญเชิญพวกเขาเข้ามาก่อน จากนั้นนางจึงได้สติขึ้นมาและถามบ่าวรับใช้ข้างนอกเขาเป็นใคร บ่าวรับใช้ตอบว่าขันทีเจ้ากะ เฟิงเฉินอยู่พยักหน้าอนุญาตให้เขาเข้ามา หลังจากนั้นไม่นานขันทีเข้าไปในห้องพร้อมถือกล่องไว้ในมือด้วยเมื่อมาถึงตรงหน้าเฟิงเฉินอยู่เขาก็สุภาพมากพร้อมกับกล่าวทักทายเขาว่าบ่าวรับใช้คนนี้ได้มาตามคำสั่งขององค์ชายเพื่อมอบเครื่องประดับแก้วผลึกให้แก่คุณหนูใหญ่ขอรับระหวังว่าคุณหนูใหญ่จะยอมรับมัน เฟิงเฉินอยู่ประหลาดใจเป็นอย่างมากเครื่องประดับแก้วผลึก ขันทีดูเหมือนจะพอใจมากกับปฏิกิริยาของเฟิงเฉินอยู่ในขณะที่เขาพูดด้วยรอยยิ้มแก้วผลึกนี้เป็นสมบัติขององค์ชายจริงที่ได้มาจากช่างฝีมือทรงสุยพระองค์กล่าวว่ามีเพียงคุณหนูใหญ่ของตระกูลเฟิงเท่านั้นที่สมควรสวมใส่มัน คำชมเหล่านี้เกือบจะทำให้เฟิงเฉินอยู่ตัวลอยขึ้นฟ้าตอนแรกนางเกิดมาพร้อมกับความงดงามมาก รอยยิ้มนี้ทำให้แม้แต่ขันที่มาส่งของกำนันให้รู้สึกว่าคุณหนูใหญ่ของตระกูลเฟิงมีงดงามสมกับกับคำร่ำลือจริง ฮ่าฮ่า ดังนั้นกล่องที่อยู่ในมือของเขาจึงถูกส่งต่อไปข้างหน้าคุณหนูใหญ่กรุณายอมรับด้วยขอรับ เฟิงเฉินอยู่ตื่นเต้นที่ได้รับกล่องและสั่งยี่หลินผู้ซึ่งอยู่ข้างๆนางว่าข้างนอกหนาวมากรีบเตรียมชาร้อนๆและเงินให้ท่านด้วย ยี่หลินมีความสุขมาก นางหยิบเงินถุงใหญ่ให้ขันทีขันทีไม่ได้ปฏิเสธและเก็บใส่แขนเสื้อทันทีหลังจากได้รับจากนั้นเขาก็พูดกับเฟิงเฉินอยู่พระองค์ยังกล่าวอีกว่าพระองค์หวังว่าคุณหนูใหญ่จะยอมรับคำเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของพระนัดดาฮ่องเต้ เฟิงเฉินอยู่ยิ้มและตอบว่าข้าฝากขันทีบอกพระองค์ด้วยว่าเฉินอยู่ชอบของกำนันนี้มากและขอบคุณที่มอบของกำนันชิ้นนี้แก่เฉินอยู่ ขอรับถ้าคุณหนูใหญ่ไม่มีคำสั่งใดๆบ่าวรับใช้คนนี้ก็จะขอตัวกลับก่อนขอรับ เชิญเฟิงเฉินอยู่โค้งคำนับแล้วให้ยี่หลินไปส่งเขา เมื่อยี่หลินกลับมา นางได้เปิดกล่องและตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ข้างใน เครื่องประดับแก้วผลึกสีขาวครบชุดที่ใสและสว่างมันไม่เหมือนสมบัติบนโลกนี้มันสวยมากจนทำให้ผู้คนพูดไม่ออก ทั้งสองมองที่เครื่องประดับในที่สุดเฟิงเฉินอยู่ก็ได้สติขึ้นเล็กน้อยแต่นางถอนหายใจและพูดว่าก่อนหน้านี้เมื่อองค์ชายก้าวให้ของมั่นแก่เฟิงอยู่เฮง นางได้รับเครื่องประดับแก้วผลึกมากมายข้าอิจฉามากจนตาของข้าเปลี่ยนเป็นสีแดงแต่ข้าไม่คิดว่าจะมีวันที่องค์ชายมอบเครื่องประดับทั้งชุดให้ข้ายี่หลินบอกข้าว่านับเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ยี่หลินมองไปที่ชุดเครื่องประดับแก้วผลึกและรู้สึกงุนงงเล็กน้อยแม้กระนั้นนางก็ไม่สับสนเหมือนที่ได้รับนางฟื้นสติของนางเร็วกว่าเฟิงเฉินอยู่เล็กน้อยคุณหนูนี่เป็นสิ่งที่องค์ชายใหญ่ส่งมา อย่างไรก็ตามเฟิงเฉินอยู่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจว่านางหมายถึงอะไร นางยังคงจ้องมองที่เครื่องประดับแก้วผลึกตรงหน้านางและพูดว่าถึงแม้ว่าแก้วผลึกสีขาวจะไม่หายากเหมือนแก้วผลึกสีชมพูที่เฟิงอยู่เฮงได้รับแต่นี่เป็นเครื่องประดับที่ครบชุดถ้าข้าสวมชุดแบบนี้บางทีข้าอาจจะเป็นคนเดียวในโลกที่มีเครื่องประดับครบชุด ยี่หลินรู้สึกกลัวมากยิ่งขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้คุณหนูแม้ว่าคุณหนูจะเป็นคนเดียวในโลกที่มีคุณหนูก็ใส่มันไม่ได้นะเจ้าคะ ทำไมเฟิงเฉินอยู่โกรธนี่เป็นของที่ข้าได้รับทำไมข้าถึงใส่มันไม่ได้ คุณหนูท่านคิดสักนิดองค์ชายใหญ่มีปฏิสัมพันธ์น้อยมากกับคฤหาสน์ของเราบ่าวรับใช้นี้อยู่กับคฤหาสน์มาหลายปีแล้วแต่ข้าก็ไม่รู้จักองค์ชายจริงแล้วทำไมพระองค์ถึงส่งของขวัญแบบนี้มาให้คุณหนูล่ะเจ้าคะ เจ้าไม่ได้ยินสิ่งที่ขันทีพูดหรือเป็นเพราะองค์ชายใหญ่รู้ว่ามีแต่ข้าเท่านั้นที่คู่ควรกับเครื่องประดับชุดนี้ นั่นเป็นเพียงคำชมเจ้ากะยี่หลินตื่นตระหนกนางกระทืบเท้าคุณหนูของนางดูเหมือนจะหน้ามืดตามัวกับเครื่องประดับไปเสียแล้วนางไม่สนใจคำแนะนำเอาเสียเลย เฟิงเฉินอยู่หน้ามืดตามัวอย่างแท้จริงภาพที่ตำหนักอยู่มอบของขวัญมั่นให้กับเฟิงอยู่เฮงเป็นสิ่งที่ยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของนางในเวลานั้นนางยังคงเป็นบุตรสาวของฮูหยินใหญ่และเฟิงอยู่เฮงเพิ่งกลับมาที่คฤหาสน์บุตรสาวที่ไม่มีใครรักของอนุได้แสดงพลังที่น่าเกรงขามนางคิดอยู่เสมอว่ามันเป็นความอัปยศในชีวิตของนาง ตอนนี้นางได้รับเครื่องประดับชุดนี้ถึงแม้จะไม่เพียงพอสำหรับการฟื้นสภาพอย่างเต็มรูปแบบแต่ก็ทำให้นางสามารถฟื้นตัวได้เล็กน้อย แต่ ถ้าสิ่งนี้ถูกส่งโดยองค์ชายเจ็ดมันจะดีสักเพียงใดนางพูดอย่างนี้เบาๆเมื่อใบหน้าของนางดูหดหู่มาก ยี่หลินตกใจมากยิ่งขึ้นคุณหนูต้องจำคำพูดของนายท่านสามนะเจ้าคะ ข้ารู้เฟิงเฉินอยู่สงบลงและปิดฝาลงบนกล่องไม้ไปถามเรือนอื่นๆว่าองค์ชายใหญ่ได้ส่งของขวัญให้คนอื่นหรือไม่ เมื่อยี่หลินเห็นว่าในที่สุดคุณหนูใหญ่ของนางได้สติก็สงบลงเล็กน้อยเจ้ากะ เมื่อเห็นบ่าวรับใช้ออกจากห้องเฟิงเฉินอยู่ดึงกล่องไม้มาไว้ในอ้อมแขนของนางดูเหมือนกับว่าหัวใจของนางจะถูกประดับด้วยเครื่องประดับแก้วผลึกใจของนางเต็มไปด้วยความคิดว่านางจะสวมเครื่องประดับชุดนี้ต่อน้นคนอื่นๆได้อย่างไรมันช่างน่าอัศจรรย์ขนาดนี้ อีกครึ่งชั่วยามหลังจากนั้นยี่หลินก็กลับมาพร้อมข่าวที่เฟิงเฉินอยู่สั่งองค์ชายใหญ่ส่งของขวัญมาที่เรือนของเราเท่านั้นเจ้ากะคุณหนูสามและคุณหนูสี่ไม่ได้รับอะไรเลยสำหรับเรือนตงเซิงบ่าวรับใช้คนนี้ไม่สามารถหาคำตอบได้ ไม่เป็นไรเฟิงเฉินอยู่ไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องที่เรือนตงเซิงเลยเฟิงอยู่เฮงมีของมีค่ามากมายดังนั้นข้าจะไม่ไปแข่งขันกับนางไปเตรียมอาหารกลางวันหลังจากทานอาหารเสร็จเราก็ไปหาท่านย่า วันรุ่งขึ้นหลังจากเที่ยงเด็กๆของตระกูลเฟิงทุกคนไปที่เรือนซูหยารวมถึงเฟิงอยู่เฮง ฮูหยินผู้เฒ่าดูใจดีในขณะที่นางบอกพวกเขาแม้จะเป็นเพียงงานเลี้ยงวันเกิดของพระนัดดาฮ่องเต้ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ฮ่องเต้ทรงโปรดปรานพระนัดดาผู้นั้นมากเมื่อถึงเวลาข้าราชสำนักทุกคนในเมืองหลวงจะมาร่วมประชุมด้วยข้าคิดว่าจะมีองค์ชายที่จะไปแสดงความยินดีกับพระองค์เจ้าต้องไม่ทำให้ตระกูลเฟิงเสียหน้าในงานนี้ ทั้งสี่ตอบพร้อมกันหลานจะทำตามคำเตือนของท่านย่าเจ้ากะ อืมฮูหยินผู้เฒ่าพยักหน้าอย่างพอใจของขวัญสำหรับพระนัดดาฮ่องเต้คฤหาสน์จะจัดเตรียมให้พวกเจ้ามีของกำนัลสี่อย่างและบ่าวรับใช้จะส่งไปที่เรือนของพวกเจ้าตามคำเชิญพรุ่งนี้ตอนเย็นพวกเจ้าต้องตรงเวลา เฟิงเฟินได้ยิ้มแล้วรีบพูดว่าท่านย่าไม่ต้องกังวล เราจะไม่สายเจ้ากะนางพูดอย่างนี้เมื่อมองเฟิงอยู่เฮงพี่รองถูกกักขังมาหลายวัน และในที่สุดก็สามารถออกจากคฤหาสน์เสียแต่ท่านต้องใช้โอกาสนี้เพื่อเพลิดเพลินกับอากาศบริสุทธิ์ใครจะรู้ว่าพี่รองจะถูกกักขังอีกเมื่อไหร่ ฮูหยินผู้เฒ่าถอนหายใจเบาๆเพื่อเตือนเฟิงเฟินใดแต่มันไม่ใช่การประจานอย่างเด่นชัด เฟิงอยู่เฮงสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของฮูหยินผู้เฒ่าและเยหยันภายในจากนั้นนางก็พูดว่าน้องสี่ไม่ต้องกังวลครั้งต่อไปที่ข้าจะระวังมากขึ้นและการถูกลงโทษโดยเสด็จพ่อก็ไม่ใช่ข้าคนเดียวที่สอนุกกับมันคนเดียวข้าจะจำไว้อย่างแน่นอนว่าต้องลากน้องสาวของข้าไปด้วยถ้าข้าจะถูกคุมขังเราทุกคนจะถูกคุมขังไปด้วยกันแบบนี้เราจะสัมผัสได้ถึงความสามัคคีระหว่างพี่น้องได้มากขึ้น ใครอยากสัมผัสกับเจ้าในตาของเฟิร์นไดเปล่งประกาย ถ้าเจ้าถูกลงโทษทำไมเจ้าต้องลากพวกข้าไปด้วย ข้าจะลากเจ้าไปไม่ได้อย่างไรเฟิงอยู่เฮงยิ้มและมองที่เฟิร์นไดก่อนหน้านี้ท่านย่าพูดว่าเราทุกคนเป็นสมาชิกของตระกูลเฟิงมีทุกข์ก็ร่วมทุกข์มีสุขร่วมเสพยังจำสมบัติทั้งห้าที่ข้าได้รับได้หรือไม่ข้าไม่ได้มอบผ้าเช็ดหน้าให้น้องสี่หรือทำไมเมื่อมีบางสิ่งที่ดีน้องสาวรับมัน แต่เมื่อมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นทำไมเจ้าถึงจะไม่ร่วมรับกับข้า เจ้าเฟิร์นไดพูดไม่ออกนางอยากจะบอกว่าถ้าเช่นนั้นนางจะนำผ้าเช็ดหน้าคืนให้เฟิงอยู่เฮงแต่นางไม่ยอมด้วยผ้าเช็ดหน้าที่ใช้สมบัติหนึ่งในห้าอย่างนี้เมื่อนางแต่งงานกับครอบครัวของสามีจะต้องปฏิบัติต่อนางให้ดีขึ้น เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เฟิร์นไดจึงหันหน้าหนีและไม่ส่งเสียงอีกต่อไป ฮูหยินผู้เฒ่ามองดูการทะเลาะของเด็กสาวและถอนหายใจกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าหนึ่งก็เพราะนางสงสัยว่าตระกูลเฟิงทำบาปอะไรถึงได้ขาดความสามัคคีกันเช่นนี้ข้อสองเป็นเพราะเฟินไดหรือเฟิงเฉินอยู่ไม่สามารถเอาชนะเฟิงอยู่เฮงได้ไม่ว่าพวกเขาจะแข่งขันกันมากแค่ไหนก็ตามพวกเขายังแพ้เมื่อพูดถึงการต่อสู้ด้วยปัญญาพวกเขาไร้ประโยชน์อย่างแท้จริง พอแล้วนางโบกมืออย่างโกรธเคืองเถียงกันพอหรือยังพี่สาวไม่ทำหน้าที่ของพี่สาวและน้องสาวไม่ทำหน้าที่ของน้องสาวเจ้าไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เฟิงเฟินไดรู้สึกว่าทัศนคติของฮูหยินผู้เฒ่าที่มีต่อนางเมื่อไม่นานมานี้ค่อนข้างดี นางจึงพูดด้วยความเศร้าโศกเป็นเพราะพี่รองไร้เหตุผลเจ้ากะ ฮูหยินผู้เฒ่ามองใบหน้าของเฟิงเฟินไดเมื่อมองไปที่เฟิงอยู่เฮงนางพูดว่าน้องสี่ของเจ้ายังเด็กทำไมเจ้าถึงโกรธนาง เฟิงอยู่เฮงกระพริบตาและยิ้มพลางเอ่ยว่าอาเฮงเพิ่งย่างเข้าสิบสามเจ้ากะ ฮูหยินผู้เฒ่าที่ได้รับความอัปยศและไม่ต้องการที่จะพูดอะไรอีกขณะที่นางไล่พวกเขากลับมา หลังจากพวกเขาออกจากเรือนสุยาไปพวกเขาต่างมุ่งหน้าไปยังเรือนของตนเองอย่างไรก็ตามเฟิงเฉินอยู่รออยู่พักหนึ่งเมื่อเห็นว่าทุกคนไปไกลแล้วนางก็เดินตามเฟิงอยู่เฮง ในที่สุดเมื่อถึงนางนางก็รีบถามว่าน้องรองวันที่เราตกลงกันได้มาถึงแล้ว ข้าจำได้เฟิงอยู่เฮงยิ้มให้ความมั่นใจแก่นางเมื่อรอบเดือนของพี่ใหญ่หมดแล้วมาหาข้าอย่าลืมนำเงินมาด้วย เฟิงเฉินอยู่เม้มปากของนางและคิดกับตัวเองเจ้าสนใจแต่เงินแต่นางก็พยักหน้าอย่ากังวลข้าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางกลับไปที่เรือนตงเซิงหวงซวนรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยและถามนางว่าคุณหนูจะรักษาเฟิงเฉินอยู่ได้หรือเจ้ากะหากต้องคอยดูแลมันจะไม่เสียเวลาของพวกเราหรือ เฟิงอยู่เฮงใช้คำตอบที่นางตอบวังซวนมาตอบหวงซวนเช่นกันข้าจะยอมให้นางทำกำไรได้ง่ายๆนางทำชั่วดังนั้นนางจะต้องรับผลที่ตามมา สิ่งที่เจ้าขาดไม่ได้คือหัวใจของพระโพธิสัตว์ข้าจำความไม่พอใจทั้งหมดของข้าได้ วันรุ่งขึ้นตอนเย็นเมื่อคิดถึงเด็กสาวของตระกูลเฟิงกำลังเตรียมที่จะออกจากคฤหาสน์ก็มีหิมะเริ่มตกเบาๆอีกครั้งหวงซวนเดินมาพร้อมกับเฟิงอยู่เฮงจากคฤหาสน์และพูดกับนางว่ามีข่าวจากด้านองค์ชายใหญ่เมื่อวานนี้พระองค์ส่งเครื่องประดับชุดหนึ่งให้เฟิงเฉินอยู่จากการสอบถามขันทีที่ส่งมอบของขวัญเฟิงเฉินอยู่ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เฟิงอยู่เฮงยิ้มนางจะไม่มีความสุขได้อย่างไรองค์ชายใหญ่ตระเวนไปทั่วมา ยี่สิบ ปีและได้สิ่งของมีค่าจำนวนมากทุกชิ้นที่พระองค์นำเสนอจะราคาต่ำได้อย่างไรสิ่งที่เฟิงเฉินอยู่ได้เห็นในช่วงชีวิตของนางเป็นเพียงสิ่งที่ตระกูลเฉินส่งมาแม้ว่าตระกูลเฉินจะทำการค้ากับราชวงศ์พวกเขาจะเปรียบเทียบกับองค์ชายใหญ่ที่ทำการค้าในหลายแคว้นได้อย่างไร คุณหนูคิดว่าองค์ชายสามจะถูกหลอกหรือไม่เจ้าคะหวงซวนเป็นกังวลเล็กน้อยคนคนนั้นมักจะสงสัยอย่างรวดเร็วบ่าวรับใช้คนนี้เป็นกังวลเล็กน้อย เฟิงอยู่เฮงขมวดคิ้วเล็กน้อยแนะส่ายหัวอย่างไร้ประโยชน์ข้าก็เป็นห่วงเช่นกันถ้าส่วนเทียนเย่หลงกละง่ายๆข้ากลัวว่าพระองค์และส่วนเทียนหมิงคงไม่ต้องคอยจับตาดูเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งสองพูดในขณะที่เดินออกไปเมื่อออกจากทางเข้าหลักของคฤหาสน์ขององค์หญิงแห่งมณฑล นางได้ขึ้นรถม้าโดยตรงรถม้านั้นเรียบง่ายมากและมันก็ไม่ใช่รถม้าราคาแพงที่ฮ่องเต้ให้เมื่อเปรียบเทียบกับรถม้าของคุณหนูจากคฤหาสน์เฟิงก็ดูดีกว่าเล็กน้อย คุณหนูตระกูลเฟิงทุกคนนั่งในรถม้าของตัวเองขณะที่พวกเขามุ่งหน้าไปยังตำหนักหยวนหวงซวนกล่าวกับเฟิงหยูเฮงวันนี้เฟิงเฉินหยูสวมใส่เสื้อผ้าธรรมดาและนางมีหมวกไม้ไผ่คลุมศีรษะข้าไม่รู้ว่าเพื่อจะปิดกั้นหิมะหรือด้วยเหตุผลอื่นอีกหรือไม่ จำเป็นต้องป้องกันหิมะที่มีแสงน้อยสิ่งที่นางซ่อนอยู่น่าจะเป็นสิ่งที่องค์ชายใหญ่ส่งมาให้เนื่องจากนางสวมหมวกไม้ไผ่ของขวัญน่าจะเป็นเครื่องประดับมากที่สุดเฟิงหยูเฮงยกผ้าม่านเบาๆแล้วมองออกไปข้างหลังนางรถม้าอีกสามคันของตระกูลเฟิงติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยม้าที่เดินทางผ่านหิมะทำให้มีภาพที่สวยงาม ลดม่าน นางกำลังจะงีบในรถม้าอย่างไรก็ตามก่อนที่นางจะหลับสนิท นางก็ขมวดคิ้วขึ้นมา หวงซวนตกใจคุณหนูมีอะไรหรือเจ้าคะ เฟิงหยูเฮงเอานิ้วชี้ขึ้นแต่ที่ริมฝีปากของนางชี้ให้หวงซวนเงียบนางพูดเบาๆว่าฟัง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ